สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะของดองนะครับ ก็คือหน้ากากแอคชั่นนะครับ แต่นี้เป็นงานของใครไม่รู้จำไม่ได้ รู้แต่ว่า made in China นะครับ สั่งมานานแล้ว ปาดอย่างเดียวยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันจำไม่ได้ว่าสั่งมาจากร้านไหน หรือจำได้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องค่อยไปหาอีกทีนึงนะครับแกะกล่องกันเลย ผมก็ไม่เคยเอาออกมาเล่นเหมือนกัน วับนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ โอเค ไว้นั่น กล่องก็จะอย่างนี้เบี้ยวนิดนึง โอเค อุปกรณ์ข้างในนะครับ มีอะไรบ้าง มีหน้ากากแอคชั่นหนึ่ง มีปากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใกล้ๆ มีปากนะครับ ปากเบ้หนึ่ง เบ้สอง ยิ้มสาม โมโหสี่ ยิ้มธรรมดาไม่เห็นฟันห้า มี action beam action อะไรไม่รู้ มีฐาน มีมือให้สี่คู่ รวมอันนี้เป็นห้าคู่นะครับ โอ้คมแท้ โอเค แล้วก็มีฐานให้ยืน ฐานยืน โอเค ไม่มีอะไรเชื่อม ดึงได้ คู่มือไม่มี เฮ้ย ไม่มีคู่มืออะไรเลยจริงๆเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจริงๆ คู่มือไม่มี ข้างหลังไม่มี โอเค เรามาดูตัวหน้ากากแอคชั่นกันนะครับ เห็นไหม ผมไม่เคยจับมันมาเลย นี่นะ นี่นะครับ มีจอยไว้ให้เสียบ นี่คือหน้าตาชัดๆ กับคอที่เอียงหน่อยๆ นะ แล้วก็ตัว A คือ action จะถอดกระโปรงออก วับ วับ เขาติดกาวมาให้ เอาติดนี่พลาสเตอร์มาให้ ไม่ใช่พลาสเตอร์สกอตเทป ไว้นี่ นี่นะครับ นี่คือตัว A ที่ไม่สวยนะ งานไม่เนียบ เท่าไหร่แต่ก็ยังว่าน่าจะ ตัวละไม่กี่บาทนะผมจำไม่ได้จริง นี่ตูด ก้น ก็มันเอียงๆมานะครับเดี๋ยวลองจับนี่ กึดได้ไหมเนี่ยนี่มันยืนเอวโอเค นี่คือลาย ขยับได้เท่านี้ ยกกว่านี้ไม่ได้นะครับสองข้างได้แค่นี้นะ ขา ได้เท่านี้ โอเคไปข้างหน้าเท่านี้นะครับ นี่นะประมาณนี้ ที่หนึ่ง ส่วน ลองนั่งอ่ะอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ งอข้างหลัง ได้ แค่นี้ แค่นี้ โอเค ประมาณนี้ แค่นี้จริง แล้วก็ตรงเท้า มีดัดหน่อยนึงก็คือตรงนี้ นะครับแล้วก็ มันขยับได้หน่อยนึง นี่ขยับอย่างนี้ได้ อย่างนี้นะครับ จึ๊บ โอเค <laughs> ส่วนแขน ก็เป็นจอยบอล เป็นบอลจอยนะครับ ไหล่ ก็อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แขนเห็นไหมได้สองข้อสองที แค่นี้จริงๆหมดแล้ว โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เปลี่ยนยังไง ไม่มีใครบอกดึงหัวได้ไหม ดึงไม่ได้ เดี๋ยวนะครับอ๋อเหมือนจะแกะหน้ากากได้นะ แกะไม่เป็น ส่วนมือดึงเพื่อเปลี่ยนได้ป๊อก ไม่ใช่หลุดมาทั้งอันนะเว้ย โอเค ดึงเป็นจอยแบบนี้ กับอย่างนี้โอเคแกะเข้าไปใหม่ก่อน โอเคหนาแน่นดี ไม่มีใครทำท่า Action Beam เลย Action Beam Beam สิ อ๋อ งอได้อีก งอได้ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค Action Beam นี่ โอเค ช่วยยืนให้ดูหน่อย ยืนให้ดูหน่อย ประมาณนี้ ก็เท่ดี สูง เอาสูงก่อน สูงเท่าไหร่ ประมาณ ถึง 14ไหม ประมาณ 14 เซนนะครับ 14 ถึง 14.5 เซนติเมตร ก็ไม่ได้เตี้ยไม่ได้สูงนะ ได้อยู่ เกือบครึ่งฟุต นะครับ ต่อมาเป็นลำแสงนี่นะฮะ Action Beam นี่คือลำแสง Action Beam แปะตรงไหน ยังไม่รู้ คู่มือไม่มีให้ แล้วก็อันนี้ก็ลำแสงอีกอันหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะแปะแบบนี้ นี่ไง นี่เอามัน เอาไว้แทงแบบนี้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ใส่มือ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวลองสิ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ อ๋อ มันใส่แบบนี้ แต่ว่า ผมจะใส่ยังไง อ๋อ นี่หรือ นี่นะ แบบนี้ ตั้งท่านิดหนึ่ง ไปดิ ไปดิ ทุกคน Action Beam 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 เว้ย Beam ตั้งได้ไหมคำถาม สู้เขา สู้เขาแล้วก็ Action ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่สามารถจริงๆ อารมณ์ประมาณนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แต่ผมยังถอดหน้าไม่ได้เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะ ลองถอดหน้ากากดูนะครับ อันนี้กลับมาที อันนี้ไหลดันออกมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ นี่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฉะนั้นเล่นถ่ายชั้นบีมได้ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าผมจะทำยังไงให้ ข้อต่อนี้มันจะกลับมา มันยังกลับมาไม่ได้ไง ทำไงอ่ะ ค้าง เฮ้ย ไอ้หน้าเนี่ยออกยังไง หน้า คุณหน้าออกยังไงครับ หน้า อ๋อ นี่ไง มันจะ ออกมาได้นะครับ นี่สักครู่นะครับ ออกยากออกเย็นนะ อึด สุดยอด โอ้ นี่ไง นี่นะครับ นี่คือหัว กับหน้า อันนี้คือหน้ากาก ส่วนอันนี้ก็ตรงนี้ เราถอดเปลี่ยน อ๋อ โอเค มันเป็นตัวล็อกแบบนี้ ก็คืออารมณ์เดียวกัน แล้วก็ใส่จุกตรงนี้ก็แสดงว่าอันนี้ต้องดึงออก อ๋อ แต่ผมยังจะไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่า ยังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปนั่งเล่นกับ ดัดรูปซะหน่อย อ๋อ นี้คือ อ๋อ นี่มี จึ๊บข้างหลังก็คือตรงนี้กับตรงนี้ ก็คือเข้าไปก่อน สรุปมันดึงออกมาได้ไหม ได้ดิ ต้องดึงออกมาได้ดิ ไม่ออกเหรอ ออกนี่ไง นี่นะครับ ก็เวลาใส่ก็คือตรงนี้ก่อน ฮะ อ๋อ ใส่ตรงนี้ แบบนี้ นะ แล้วก็ค่อยเอาหน้ากากเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อยากทำท่าว่าฮ่าฮ่าฮ่าได้ แต่อันนี้ยังบึ้งอยู่ เปลี่ยนหน้า หน้ายิ้มดีกว่า เอ้ย ดึงหัว พัก โอเค จะพังไหม โอ้โห แน่น แน่นจริง แน่นมากด้วยนะครับ ใส่หัวก่อน หนังป๊อกไปแล้ว โอเค แล้วก็แอคชั่นที่เราคุ้นเคยกำลังจะมา โอเค ได้แล้ว โอเค นี่ไง หน้าแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็แอคชั่นของเรา เหนื่อย ฐาน อันนี้คือมือ อ๋อ ฐานอยู่นี่ โอ้ย ช่วยขึ้นมาให้หน่อย ฐาน แป๊บนึง โอ้ ฐานเป็นฐาน โอ้ย ฐานหนาแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่คือล็อกตัว อันนี้ล็อกตัว และ อันนี้ก็คือ แทงข้างหลัง อ๋อ โอเค งั้นอันนี้ก็ประมาณนี้สินะ เจอเขาให้ เข้าไหมคำถาม โอ้ยนะแน่น มันแน่นดีนะ แน่นทุกอย่างเลยอ่ะ โอเคครับ อันนี้แล้วก็เจาะ ตรงนี้ จึ๊ก จึ๊ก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  เข้ามาเนี่ย เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ โอเค หรืออันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้ เล่นยากว่ะ โอเค ผมเล่นไม่เป็นเองแหละ ฟึบ ไปยังไง ผมเล่นไม่เป็นเองจริงด้วย โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็มาต่อกับ เมื่อเช้ากันเนาะตะกี้ก็ เรียกว่าอะไร ต้องไปธุระด่วนมานะครับ ก็นี่นะครับหน้ากากแอคชั่นนะ กับฐานของเขานะครับ โอเค อันนี้ เท่ดี แต่ผมจัดท่าไม่ค่อยเป็นนะ โอเคฮะ ก็ สรุปผมไปหาเจอแล้วนะครับ ว่าผมได้มาจากร้านไหนก็คือร้านนี้ เต๋อนะครับ ร้านคุณเต๋อนั่นเองนะฮะ ราคาตั้งแต่ 2020 อ่ะ ผมได้มาเท่าไหร่นะ พีมา 1,240 นะครับ เท่าที่หาราคาเจอนะ โอเค นี่นะฮะ Action Beam นะ เท่ดี เดี๋ยวต้องดึงนี้ก่อน ต่อไปเราต้องทำท่า สุดคลาสสิก อันนี้คือมือ นะครับ ที่ทุกคนเห็นก็มีทำท่านี้หนึ่ง โย่นี่ แล้วก็ท่านี้ ท่านี้ แล้วก็ท่าเยี่ยมนะครับ โอเค เราจะทำท่า หน้ากากแอคชั่นได้ใช่ไหม โอ้แต่ว่า นี่กล่องให้มาคือยก2นิ้วนะ แต่ไม่ให้2นิ้วมา โอเค น่าจะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า แต่ว่า ขออนุญาตทำท่า หน้ากากแอคชั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน โอเค ตอนนี้ก็เป็น เดทไอ้ด้วนไปแล้วนะครับ อันนี้มืออะไร มือ ซ้ายปะซ้าย นิ้วโป้งอยู่ข้างใน เอ้ย นิ้วโป้งอยู่ข้างนอก มือขวาดิโอเค นี่มือขวา ส่วนนี้คือมือ โอ้ยเนาะ มือซ้าย หน้ากากแอคชั่น งึบงึบ งึบยกยก ได้ประมาณนี้ ฮะ เรียบร้อย แล้วก็แอคชั่นนะครับ โอ้โอเค ก็น่าจะขอจบรีวิว แต่เพียงเท่านี้นะครับ และลาไปด้วยท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ เย้